ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่อง LMF ครับ เรามาอยู่กับเกม เนโกะ แมวนรกครับ ไปไป สิบบาท เหมือนเดิมครับ อ่ะธรรมดาไปก่อนเหมือนเดิม นี่ โชชี สามแถวเหมือนเดิมกรอบทอง ถ้าเข้าสัญลักษณ์จะสุ่มเป็นกรอบเฮ้ยกรอบเงิน ถ้าเข้าสัญลักษณ์จะสุ่มเป็นกรอบทอง ถ้าเป็นกรอบทองแล้วแตกอีกจะเป็น Y ให้ดูก่อน นี่นี่นี่ เป็นทองหนึ่งตัวเว้ยลงมา สี่ตัวเราจะได้ฟรี scatter นะครับเกมนี้ แมวนรก อืม ไอ้ถ้าแตกตอนมีแมวอยู่มันจะคูณให้เรานะ ก็นี่เกมนี้สัญลักษณ์ พาดูพาดู มันจ่ายน้อยสุดก็สิบแจ็คแมมคิงเอทเหมือนเดิมสเตทฟัต อ่าซูชิสไลด์ ชิสมอน พัด โคม กอง แล้วก็แมวไอ้แมว กองอันใหญ่นี่จะเป็น Y รูปทองจะเป็น scatter ครับ มีอะไรมากอย่างนี้นี่เงินเปลี่ยนเป็นทอง ทองเปลี่ยนเป็น Y ถ้าแตกครับ มาลุยเดี๋ยว ต่อต่อ ไปลุย นี่แหละคุณเจ้า แมวมาจะคูณเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาแมวมาใส่รักแม่งเข้าไม่เข้า อืม มาพัด โอ้โหเฮ้ยมาช่องเดียวกันอีก มาหน่อยมาหน่อย โอ้โห เฮ้ยโหไม่อยู่ช่องนี้ว่าแมว พระกองลงมาแล้ว อืมอืม ดูชิ โอ้หน้ามันไส้ไหมดูเด็ก ดูดูดูมัน อืมอืม นี่แหละครับเนโกะแมวนรก วันนี้จะมาพิชิตเนโกะ จะสืบกันไปโดยไม่หยุดยั้ง เออ นี่อยากกินหมูกระทะหาข้าวหมูกระทะดีกว่า แบบนี้หน่อยพอ เนโกะจะเป็นเจ้ามือให้เราไหมโอ้โห หลอนหลอกนะ ลงมา ลงมา เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ดูสิ อืม ได้ ซอมาก นี่ขาดทุนไหม ฟรี ไปเด้ต่อเด้ ต่ออะไรอ่ะ ไหลหน่อยไหลหน่อย โอ้ย โอ้โหไอสัตว์ กองลงมา โผล่มาเหี้ยช่องนี้ ยอด มึงจะไม่ให้กูกินใช่ไหมหมูกระทะ อ่ะ นะเวลาพูดทีไรมันชอบไม่มานะเราเงียบอ่ะ จุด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 เฮ้ย ไปหน้ากระดาน หน้ากระดานไหม ไอ้ว่าโอ้โห สองหกสิบเอาทุน อืม สองรอบแล้วขอจังๆวะ โอ้โห อืม ลงมาโอ้ เอาทุนว่ะ กำไรอยู่สองร้อย แค่นี้แหละ รอบนี้ท่าทางจะไม่ดี สูตรเสริมไม่มีอะไรนะครับมั่วไปเรื่อย เล่นเพื่อความบันเทิงของผมนะ อืม โอ้โห สองสี่ สองสามหกสองสี่แปด โอ้ยต้องมาแล้วมาเต็มขนาดเนี้ยดูมัน เฮ้ย ชิไอชิ ไอชิโอ้โหไอชิ โอ้โห โอ้โห แจ็คก็มาแจ็คก็มา ไอ้ลงมา โอ้โห ว้าว ได้น้อยๆไหลดีจังนะ ได้น้อยๆไหลดีจัง เวลามันไหลข้างนอกอย่างเงี้ยน่ากลัว สำหรับผมนะ เข้าไปข้างในแหละมึงไม่มีหรอกตึ๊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 กอ่าดูดูดูอ๋อ อ่ะหัวฟรีก็ได้วะ เรียบร้อย มา ได้อยู่ลุ้นต่อ เอาหัวใจเต้น กูได้ลุ้นอยู่ซูชิกูมีอยู่ โอ้ย แปดช่องแปดช่องนี้ห่วย นี่ ไม่มาเลย มาไป กินไปแค่นี้ก่อน โอ้ยอย่ากินกูแค่นี้ ดูโอ้โห โอ้โห เออ ดูมัน อ่ะจริงด้วย แต่ยิ่งซื้อเบ็ดหนัก แม่ง ให้กูสิบเจ็ดบาท อืม ตึงตึง ตึง อัง อัง โอ้โห อ้าวเว้ย ขอพรพี่เนโกะขอข้ามหมูกระทะให้ข้าหน่อยเถิด ขอให้มา ไม่เอาคูณอย่างนี้แล้วต้องมาสิ สวยไหลมาไหลมา ไหลมา โอ้ my god พี่เนโกะอย่าเล่นอย่างนี้สิ สวยงามสวยงามต้องอย่างนี้เต็มแถบแล้วครับ แต่มันยังขาดทุนอยู่เหลือสามรอบครับขอเต็มแถบ ขอเต็มแถบ โอ้โอ้ซูจีผมต้องมาแล้วนะซูจีสวยงามคิงคิงทอม ก็ อันนี้มันระทึกจริงๆเลยโอ้เหลือรอบเดียวเอง ซูจิโอ้ my god กำไรอยู่ห้าร้อย ถ้ากองไม่มานี่เรียบร้อยเลย เรียบร้อยจริงๆเลยเรียบร้อยดาว เย็ดแหมม แดกยากจริงๆ มาให้ผมหน่อย โอ้แม่ย้อย กูกะแล้ว เล่นกูคืนแล้ว โอ้แม่ย้อย มึงจะมาแถวเดียวกันทำพื้โอ้ไม่ก้อนเลย ต้องไม่ก้อนเลย ผมจะวัดกับมันเลยนะ พี่เนโกะ วัดใจเลย ดูเสิร์ชไม่มี เทต้องมา โอ้ดอ เศร้าเลยผมต้องตื่นเช้าอีกแล้ววันนี้ ต้องช่วยหลวงพ่อแน่เลยวันนี้ โอ้ โอ้ ไม่เล่นอย่างนี้สิ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยดาว เรียบร้อยเลย เจ็บแหมม โอ้ไม่ก้อนเลย โอ้ นี่สู้ได้อยู่หน่อย แตกแม่งยากชิบหายเลยเกมนี้ โอ้ย โอ้โอ้เล่นแมตช์ต่ำๆนี่คูณดีนะ นี่นี่นี่ กูจะสู้กับมึงอีกเรื่อยๆเลย ต้องมาให้กูแล้วต้องมาให้กูแล้ว มาอีก คนสอง โอ้ผมนี่เงียบเลย โอ้ my god ไอสัตว์ โอ้ไอสัตว์คุณเหี้ยยังยังจบเลย อุ้ย เอมาได้สัตว์ ดูมัน ปัน ปัน ไปมันคืนกันเลยวะ ค่อยๆเคาะไปค่อยๆเคาะ อืม ซูชิสไลด์ลงมา เฮ้ย ร้อย ร้อย โอ้มันไม่ลงมาวะ ต้องสั่งเนี่ย ร้อยวะ เฮ้ย อืม อืมซูชิเสียได้วะ แถวแรกมีนะมึงเอ้ยไหลไปแล้ว ห้ารอบอยู่ ดูทรงแล้วคูณยันจบ เฮ้ย อืมอืม เนี่ยโอ้โห โอ้โห กูคืนแล้วไอ้แมวนรกเจอกูคืนแล้วไอ้สัตว์ อะ ประมาทกูเหรอ ประมาทกูเหรอ ห้าพัน ห้าสิบสี่ อย่าประมาท อย่าประมาท โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ แปดพันสี่สิบสาม หมูกระทะกูมาแล้ว ไม่เอาแล้วกูอยู่กูก็หมด ไปดีกว่าครับ ผมไปดีกว่า อ่ะเจอกัน อี พี หน้าครับโอ้โหวันนี้นึกว่าจะหมดดากซะแล้ว เฮ้ย ก็อย่าลืม ถ้ายังไงก็กดถูกใจกด subscribe ให้ช่องผมมั่งนะครับ โอ้ยวันนี้เสียว ไม่คิดว่าตัวเองจะกลับมาได้เนี่ยอ่ะโอเคครับเจอกันใหม่ครับวันนี้ได้กินหมูทะแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ